เรื่องของ ดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทนะครับ ในการประชุมครม.ที่ผ่านมาบอกว่าจะมีการเข้าในที่ประชุมท้ายที่สุดแล้วเนี่ยรอไปก่อน นะฮะยังไม่เข้าที่ประชุมครม.ครม.ยังไม่ได้อนุมัติ ตอนแรกเขาว่าจะให้ครม.อนุมัติแต่จริงๆครม.เขารอก่อนรอให้ลงทะเบียนเรียบร้อยก่อนแล้วดูจำนวน ว่ามีคนลงทะเบียนอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่เขาอาจจะดูเรื่องของงบประมาณด้วยนะครับ นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะครับก็ให้สัมภาษณ์นะครับว่าโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตนะครับไม่มีการนำเข้าสู่การพิจารณาเนื่องจากที่ประชุมครม.เนี่ยรับทราบหลักการไปแล้วสามารถดำเนินการลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคมเป็นต้นไปแล้วก็คาดว่าจะนำเข้าสู่ที่ประชุมครม.ให้รับทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อได้ยอดจำนวนผู้ที่ลงทะเบียนขอรับสิทธิ์อย่างชัดเจนและก็เป็นทางการครับ เช่นเดียวกับทางกระทรวงพาณิชย์ที่สามารถดำเนินการแถลงความชัดเจนในเรื่องของขั้นตอนและก็ในส่วนของร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการอีกทั้งวันเดียวกันนี้เนี่ยนะครับก็จะมีการประชุมคณะอนุกรรมการดิจิทัลวอลเล็ตนะครับเพื่อตรวจสอบถึงความพร้อมต่างๆนะครับในส่วนรายละเอียดโดยเฉพาะของผู้ป่วยติดเตียงได้มีการระบุขั้นตอนที่ชัดเจนแล้วหรือไม่นะครับรวมทั้งผู้ป่วยบางประเภท ที่ยังไม่ถึงขั้นเป็นผู้พิการแต่ไม่สามารถที่จะเดินทางไปใช้จ่ายได้ด้วยตัวเอง คุณจุลพันธ์ก็บอกว่าได้มีการพูดคุยแล้วก็หารือในประเด็นดังกล่าวแล้ว แต่จะต้องมีการเช็ครายละเอียดอีกครั้งหนึ่ง ร่วมกันกับกระทรวงพม.นะครับ ในส่วนของผู้พิการจะต้องมีกระบวนการยืนยันตัวตนว่าเป็นผู้ป่วยประเภทใด เพราะในการใช้เงินในโครงการดังกล่าวจะมีความแตกต่างกัน แต่การลงทะเบียนไม่แตกต่างนะครับใครมีมือถือระบบสมาร์ทโฟนก็ใช้ระบบดังกล่าวใครไม่มีก็ใช้ผ่านบัตรประจำตัวประชาชน ในส่วนของผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนั้นเนี่ยจะมีการประกาศความชัดเจนว่าให้ลงทะเบียนณสถานที่แห่งใดในช่วงกลางเดือนกันยายน เมื่อถามถึงข้อกังวลของหลายฝ่ายนะครับหากสภาผ่านร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติม ประจำปี 2567 วงเงิน 1.22 แสนล้านบาทในวาระ 3 จะสุ่มเสี่ยงต่อ ข้อกฎหมายอะไรหรือไม่ เพราะว่ามีการมองว่าเป็นการใช้งบ เหลื่อมปีไปแล้วคุณจุลพันธ์บอกว่าในการพิจารณาของคณะกรรมาธิการวิสามัญได้มีการเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องถึง 8 หน่วยงานตามที่ทุกฝ่ายร้องขอแล้วก็ได้มีการชี้แจงทำความเข้าใจให้มีความเข้าใจตรงกันนะครับ การที่มีบางฝ่ายมีความห่วงใย ว่าจะสุ่มเสี่ยงต่อข้อกฎหมายนั้นเนี่ยก็เป็นการชี้แจงแล้วว่ามีการดำเนินการทุกอย่างถูกต้องซึ่งหน่วยงานที่กำกับดูแลด้านกฎหมายก็ยืนยันชัดเจนนะครับว่าเป็นไปตามกรอบสามารถดำเนินการได้และก็ทั้ง 8 หน่วยงานที่เชิญมา ให้ความมั่นใจนะครับว่าเราดำเนินการอย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้วนะครับ ก็กว่าจะได้เงินก็น่าจะมีการอัปเดตกันอยู่เรื่อยๆนะฮะก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงจนกว่าเราจะได้รับเงินนะครับทุกคนครับติดตามรายการของเราได้นะครับนอกจากผ่านทางมายาฮอตนิวแล้วทางหน้าจอทีวีนะครับท่านสามารถติดตามผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้นะครับสามารถไปดูย้อนหลังได้นะครับผ่านทาง Facebook แล้วก็ TikTok นะครับ search คำว่า TCNN Network นะครับหรือทาง YouTube นะครับคืบหน้าข่าว TCNN นะครับ